เหมาไปดิเนี่ยอยู่ข้าง
แม่จ๋าพ่อจ๋าสวยๆทั้งนั้นเลย เจอไม้สวยๆทั้งนั้นเลยตลาดวัดพระนอน เขามากันตี 5กว่าๆบางร้านขายกันหมดแล้วอ่ะ ขายดีมากเลยนะ ตลาดไม้เริ่มคึกคักนะ อากาศ ลมหนาวเริ่มมาต้นไม้ก็เริ่มสวยครับ
ใหญ่ครับ ต้นนี้
สวยมากครับ
ถ้าเป็นก้านเหลี่ยมยิ่งใหญ่ อย่างนี้เลยก้านเหลี่ยม
อ๋อ มันมีก้านเหลี่ยมอีกเหรอ
ติดทน
มีครับ
ใช่เป็นอันนั้นเป็น
อัน
แมกนิฟิคัมก้านเหลี่ยม
อ๋อ
แต่นี่ไม่ได้เอามาค่ะ
ลาย
มีเหลี่ยมมีสองเหลี่ยม
จะให้ป้าดู
มีสองสายพันธุ์
อ๋อ อันนี้เพาะจากเม็ดใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
เอาไปปลูกนี่โอกาสมีเม็ดไหม
มีค่ะ
มีครับ
แล้วก็เพาะได้ด้วย
ได้ค่ะ
โอ้งั้นซื้อต้นเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวก็ไปออกเม็ด ที่ว่าจะซื้อหลายต้นแมวแล้ว
ใช้เวลาครับ
นานไหมเผื่อจะมีเม็ดเนี่ย
มันบอกไม่ได้
ก็ปีหนึ่ง
เลี้ยงด้วย
อันนี้คือ
เหรอ
อันนี้พวกนี้คือลูกของต้นนี้
อ๋อ พี่อันนี้พี่เขามาจากจังหวัดสุรินทร์นะ มาจากจังหวัดสุรินทร์มาขายนานๆมาทีนึง แต่ไม้สวยมากเลย ถ้าเกิดใครจะซื้อก็ตามไปที่จังหวัดสุรินทร์นะจ๊ะ สวยจริงจ้า วัดพระนอนตอนนี้แม่ค้ามีแต่นี่นะ หมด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 เป็นแถวเลยเห็นไหม ไม้ใบ ไม้ใบ ไม้ใบขายดีมาก ไม้ใบขายดีมาก หมดกันเป็นล้าน หมดกันเป็นแถบแถบ ขายได้แล้วก็ซื้อกลับไปทุกคนจะเหมือนเหมือนกัน เอาเงินที่ขายได้แล้วก็ลงทุนซื้อต้นใหม่กลับไปอีก ฉันก็มีต้นนั้น ฉันก็มีต้นนี้เห็นแล้วก็อยากมี ที่พ่อค้าหลายๆคนบ่นคือขายได้กับซื้อไปราคาเท่ากันเลย เห็นไหมสวยมาก
คนนั้นลืมแล้วมั้ง
มีแต่สวยๆ ก็อยากได้
มี มันมีต้นเดียวมันหายากแล้วมันก็เลี้ยงยากด้วยนะ มันโตช้า
เขาบอกว่ามันแพงต้นเนี้ย แต่ก็อยากได้อีกตังค์ก็หมด ทำไมเราเพิ่งมาเจอกันตอนตังค์หมดนะ
400 ได้ไหมเนี่ย ไหวไหม400
มันสวยจริงๆ
ตัวนั้นให้
มันมีต้นเดียว
400ครับตามผม
ใช่
คนเรามันชอบไม่เหมือนกันเนาะบางทีเราก็บอกว่าต้นนี้สวยแล้วคนอื่นก็มองแบบ
อัน เนาะ ลายมันลาย
มันไม่หรอกถ้ามีสองสามต้นมันก็ ไม่เท่าไหร่มันเยอะกันเลย
เนี่ยชอบอันตัวเต่านะ <laughs> ชอบตัวเต่าแต่ก็ไม่ได้เลือกตัวเต่า
มันมีอีกพันหนึ่งเป็นรูปหัวใจกลมๆ
เออ
กลมเลยกลม
เต่านำโชคเลย
มันจะกลมกว่านี้ กลมกลมอย่างนี้เลย
หน้ามันเหมือนเต่านำโชคมันน่ารักมากอ่ะ เออ น่ารักทุกต้นเลยอยากจะเหมาแต่เงินไม่มี พี่น่าจะมาอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ
น่าจะมาที่สิ้นเดือนนู้น
อาทิตย์สิ้นเดือนโอ้โห
มันไกล
ยังไม่ต้นเดือนเลยจะมาอาทิตย์สิ้นเดือนนึง
มันไกลมันมาบอกไม่ได้ค่ะ
จ้ะ
มันต้องมาเดือนหนึ่งมาได้
เลย ไปนะตังค์หมดจริงแต่แค่นี้ก็ดีใจละ จ้ะไปเดี๋ยวเดินไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า สวยๆทั้งนั้นเลยต้นไม้นะไอ้นั้นฝักแม่ทองคำฝักแม่ทองคำเห็นไหมฝักแม่ทองคำเขาไหว้อยู่ฝักแม่ทองคำก็ยังมีราคาอยู่นะ โอ้ยเห็นไม้ที่นี่แล้วอยากกลับไปขายไม้ที่บ้านแล้วซื้อไปใหม่จังเลยป้าน้อยไม่ได้มาด้วยเหรอ คนบ้านเราลพบุรีบ้านเราสวยจัง มีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ทีนี้วัดพระนอนจักรีนะ โอ้โหหนุมานใหญ่มาก กล้วย กล้วยแพงไหมสวยจัง เป็นกอเลย หนุมานสวยมาก ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย โปเตมัส มีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย